ละเฮ เอฟ ซี เอฟ ซี บังหมาดทุกท่าน วันนี้บังหมาด จะมา
ก็กูขึ้นอยู่ตัวนี้ตั้ง
วัดว่าวกับบังเอียดตัวนี้
ตอนนี้เราไม่ตีเลย
น่ารักจังบังหมาดเห็นแล้วตัวนี้น่ารักถ้ากระดูกอ่อนน่าจะสวยนะ
ฮะ
แต่นี่กระดูกแก่เอาไว้ต้มซุปอะได้ทุกคน
เออน่าจะต้องขึ้นไม่อย่างเดียว
ส่วนเนื้อเอาไปแกงสวย นี่ของบังเอียด แล้วก็ตัวนี้ของบังหมาด
จะมาย้อนมาแล้ว
ร้อยสิบพ่อบังหมาดต่อให้
ไม่ได้พูดตัวตามมันเดียว
ร้อยสิบ
เอาให้หมด
ซึ่งมาดูนะของหมาดเล็กกว่าของบังเอียดนะบังหมาดเทียบให้ดูนะ
แต่ว่ามาเรื่องตรงนี้ตำรวจไม่รู้แต่ว่าเพียงร้อยยก
นี่นะ เล็กกว่าเยอะแน่นอน
ไม่ว่าทุบจัดแก้
วันนี้เรามีสามตัวมาดูกันว่าของใครจะขึ้นหรือไม่ขึ้น นี่ของ เอฟ ซี
ผมไปว่าเปียกได้มาเลยที่ทุก
นี่คือ เอฟ ซี นาบอนของ เอฟ ซี นาบอนทุกคนหนึ่งตัวนะนะมาดูกันว่าของใครจะขึ้นหรือของใครจะหมุนลูกลม
นักว่าอะไรไหม
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะว่าของใครหมุนลูกลมของใครจะขึ้นจ้าลังกา
นี่ตัวไม่ยังอ่ะเออตัวไม่
โอเคเดี๋ยวก็ตามรับชมได้เลยนะจ๊ะ
บอกเลย และตอนนี้ก็ไม่ต้องแรงถึงของเอฟซี
ที่ไกลๆก็ปาเจ๊กวดในการร้องเพลง
ของเอฟซีระดับประมาณนี้ได้นะ
เห็นไหมทุกคน เห็นไหมทุกคน
บินเลยนะทุกคน
ละเอียดเริ่มแล้วทุกคน
ฉะนั้นคลิปนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า ตัวไหนจะเป็นแชมป์
ขาวมันนี่สวยเยี่ยม
ส้มโอหรือว่าโอเลี้ยง
เยอะเลยครับ
เรา
ส้มโอแตงโมมะละกออะไรก็ว่าไปมึงเนี่ย
ทุกคน
อย่านัดกันนะ
เราเดิมพันชาเย็นรอบนี้
จัดไป
ใครได้ที่หนึ่งได้กินชาเย็นนะ
สวย
ทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้เรามาแข่งว่าวเดิมพันชาเย็นกัน ของบังหมาด กับของบังเอียด มาดูกันว่ารอบนี้ใครจะได้กินชาเย็นทุกคนก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืม ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดกระดิ่งเพราะตอนนี้เงียดร้อนหนัก เดี๋ยวเราไปล่ำมาที่เสากูแล้วเรามาในการมาของใครขึ้นวิ่งตุ่มเกิดมาทุกคนนะ มาตัวนี้เราไม่ต้องแข่งเราชนะแล้วทุกคนไปทุ่ม
เอออย่าละ
อ้าว
ตะเล่ตะเล่เดี๋ยวตะเล่
setting ทุย setting กล้องถูก
ผมอ่ะตอนนี้วิ่งตายแล้วนะ
ดูกันน้องๆว่าของหมัดขึ้นได้ไหม
กองมัดขึ้นได้อยู่แล้ว ไปทุกคน มา เฮ้ยเทสแล้วมนู อย่าเทสมาเลย
แต่ว่ามันอยู่มันสีขาวเลยเราติด ไม่แต่ติ๊กอะ ไม่มาต่อเทโคงมันอยู่มันกลางกลางเลย
ไม่รู้
เออมันอยู่ได้ใบนี้คือมันต้องเอาไว้ตรงหลัง
เออ ว่าเพียงว่าเล่นต่ำไม่กันโจที่ ก็มึงตัวกันมึงว่างอยู่นั้น นั่นเลยเออจะแต่ไม่ก็ก่อนนะ
มันปนถึงมัน
ถูกมาโทษ
มันไม่หนีมันไม่หนี
เออ
ซึ่งมันใน
ไม่ว่าขึ้นวันนั้นมันถึงไม่หนิงก็ไม่ไม่ผือเลยต้องการให้มันถูกเลยนะ แต่มันขึ้นอยู่วันนั้นมันไม่ตกอ่ะอ่ะ
ผมว่าที่สุด
มันขึ้นมาได้
ที่เราจะติดด้วย
เออ เออ มาเลยมาเลยลูก ไม่พอที่ เออ รับไปเลยอย่างนิดเดียว
ไม่พ้นไม่พ้นไม่พ้น
นิดเดียวนิดเดียว
ไม่พ้น เอฟ ซี ไม่พ้น
อ่า ไปเลยเอาหัวลงไม่พื้อหัวลง เอาแล้วก็มายัดก็เอาแล้วเอาแล้ว
ของบังเอียด เอฟ ซี ของบังเอียด
แค่นี้เราเป็นไหมปะ
มันได้ปีกนวลมันก็อีเลยได้เลย
เออ ไม่นวดก็ไม่แพ้ก็นี่เจ้า ไปเราไป มันไม่นวดนี่
บังหมัดบังหมัด
เออ เออ หัวมึงคงเมื่อติดต่อกันเลยอย่างเงี้ย
นี่ลมไม่หนี
ไหนแน่เดี๋ยวมัน
ไม่ล่มเลย
ช่วยดึงไอ้ได้มา ช่วยดึงได้เนาะ ฮะ
ไม่ล่มเบอร์
ไม่ลงเบอร์ไม่ล่ม ไม่ล่มไม่ล่มเออ โอเคอ่ะ เคยพูดไปตอน เดี๋ยวไม่เคยเห็นเลย
นี่ลมเกียร์ในร้านนี่ได้เงียบป่ะนี่
ฮัลโหล ว่าปื้อ อยู่จะน้ำเออนี่มาชมหวาวพันปื้อ
ไม่ล่ม
เอออยู่แก อ๋อเออเออไม่ปื้อไม่ปื้อไอ้ไอ้ได้ดูอย่างนั้นกูไปข้าไปเองเนาะ เออได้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  เออไม่ปื้อเอออย่างไรตอนนี้ ก็ได้นะจากลำจะได้เนาะ
ไม่มาแล้ว
บังเอียดไปแล้ว
เออได้ได้ เออแก่แก่อย่างมั้งเนี่ยกันเลยฮะ เออเก่งเก่งขึ้นขึ้นเออเออเออจ้าจ้าเออให้ดูว่ายังตาเดียวเดี๋ยวนะขอบใจมากเนาะ เออเออเดี๋ยวก่อนข้าไปเนาะ
อะไรก้ม
ออกมา กองมาลงมา มา มา
มันไปไหนไปมันแข็ง
จะพ้นแล้วจะพ้นแล้ว
เก็บหมดแล้ว
นิดเดียวนิดเดียว
อ่ะ อ่า
เดี๋ยวสิอ๋อเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูมันแห้งมันแข็งด้วย
ไปปุ้นนะพี่ไม่ปุ้น มังเงียดก็มังเงียด
ถ้าไม่ดัดมันไม่มีมีที่ได้ว่าว่าว่าการจะเล่นนี่ก็ไม่รู้
เรียบร้อยกองมา
เออด้วย
ยอด
เออ
ลงแล้วเฮ้ยอาจารย์เฮ้ยอาจารย์เฮ้ย
มาเชือกรูดไหมเรา
มาตึง
พี่สาวเนี่ยดิ
นี่มันติดลมดีนี่
เนี่ยลงมาเหรอ มาไม่ตัวเนื้อ
เออมันติดลมนี่ตึงดีนี่
ของเงียดของเงียด
น้องแข็งเดี๋ยวนี้เลยมั้ง
เออนี่ตึงเยอะแยะเลย
แข่งอยู่
อืม แกล้งด้วยฮะ
แข่งแข่งแข่ง
แกล้ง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 ด้วยแกล้งด้วย
เดี๋ยวไม่รู้ว่ากี่วันเดี๋ยวไปแต่งเอาไหม น้องแข่งอยู่เนาะ
อืม มันขึ้นไม่หลดด้วย
เห็นว่ามั้งที่ของเนี่ย
ได้เลย มันไม่นะ
ครับ
บอกให้นะ
เอ้านี่ก็ใกล้แล้วเนี่ยเอ้า
เบาหัวเลย
ฮะ
เบาหัวเลย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เดี๋ยวเลยตัวลงมา
โอ้ย
ไม่มันหมุนสองกว้างไม่สังเกตแล้ว
เอฟซีนาบอน
โดโดขมมาแล้วโด
หมุนสองกว้าง ไม่ซ้ายก็ขวาเห็นไหม
เออมาแล้วมาแล้ว ไม่ลบจากไหนอ่ะ
นั่นน่ะไปซ้ายมั่งไปขวามั่ง
เออคว้ามั่งคว้ามั่ง
มันกับช่วงวัวยินเลยสวย
ลงหวยแล้วมัน
นี่นอนๆบังพิกตามบังมันมาไปดูด้านหลังกันบ้างทุกคนมา
ช่วย
บังพริกเหรอบังเอียดนะ จะมาพนันจาเย็นกับบังมา อ่อนแรงไม่อยากอ่อนแรงทุกคนบังเอียดอ่อนนะ
รู้จักเปล่า
ทุกคน
น้องมาเนี่ย
บังเอียดเอาไว้ขึ้นทีนะนี่ของบัตรนะให้บังพริกมาถ่าย ทางข้างหลังมั่งนะทุกคน จับภาพมาสวยนะ
จัดไป
คือบังหมาดเอามือ professional มาถ่ายเลยทุกคน
มือโปรมือโปรพอในคลิป
เอาพริกอยู่ด้านหลังนะโอ้ ดูนี่เข้ามาเลย ไปไกลเองเข้ามาเลย
ตรงนี้แหละ ได้แล้ว
โอเคสวยน้องๆเดี๋ยวมาดูทางฝั่งด้านหลังกันว่าจะขึ้นลักษณะไหนส่วนบังหมาดนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตก่อน
เดี๋ยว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 
ร้อนมาก
มาก
อย่าเพิ่ง
ให้ผมอยากขึ้นไปก่อนเลยเอาผมอยากขึ้นไปแล้วตอนนี้ ลุกขึ้นมาแล้วนู่น โอเค
ต่อไปของมาส
สวยไปของบังหมาดเอาเยี่ยม
ของมันของจริงเหรอ
ดูทุกคนดู
ขนาดของมันก็ยังต้องแก้เขียนไหม
ได้ ดูทุกคน เรียบร้อย
รออะไรไม่ใกล้
พ่อมาลูกสวย
ลองพลิกดูลองพลิก ใจมีลม มา
มา โอเค มันนอนมันไม่มีลม โอเคไปอยู่ฝั่งนู้นเลย เดินไปเรื่อยๆบ้านเราดึงไงดิ ไม่มีลมทุกคนให้พ่อออกมาถึงไง ไป ผมมาก็จะวิ่งกลับไปที่สายด้วยความเร็ว ไม่ลุกโอเคทุกคน ไม่มีลม หมัดวิ่งกลับมาด้วยความเร็ว
ยี่สิบห้าล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ขึ้นไหม
อ่า
ขึ้น
ว้าวโยบันนี้ไม่ใจแน่แล้ว
สวย ไงทุกคน
เอามาจาก
ตัวนี้ร้อยสิบ
มัดรัง
เอ้า
ตัวนี้ ตัวนี้ได้กินน้ำแกงพริกแล้ว ตัวนี้นะ
มัดระวังหลัง
นี่กันนะโบดัดแจ้งมัวมัว
เออ
มัดระวังหลังมัด
ดัดแจ้งต่อนะ โอเคทุกคน
ระวังหลัง มัดจนฉายอินเลย
เอา ของมันเอาลงแล้วน้องๆรอของบังเอียดของเอฟซีขึ้นไม่ไหวนานเกินของหมัดร้อนมากของหมัดขึ้นอยู่ลำเดียว สองลำนั้นยังไม่ขึ้นดีนี้ตอนนี้ของหมัดแทงพ้นหัวแล้ว เอาเลย เอาเลย
นี่ว่าปันนี้ไม่ยอมลง
โอ้ยแกแรง
ฮัลโหล
ตัวเขียวแกแรง นี่น้องๆของหมัดลอยลงแล้ว รอยรอบก็ไม่พังนะของหมัด
ไว้ เราก็เออหลาว่างอย่างลมน้อยๆ อืม
โอเคน้องๆส่วนตัวนี้
เออ แต่ว่าแค่เรื่องเราไม่ปันนี้เรา
กินลมเบามากบังหมัดทำมาคือลดขนาดนะทุกคนให้ลมเบาดูทุกคน
ป่ามันแบบปันเลยฮะ
อ่อนมากแต่อ่อนเฉพาะปลายปีก
มัดมัด เด็กเดียววิ่งไปบังกล้องมันหยุดอยู่ที่สิบห้านาที
สวย สวยสวยอะไรนะ
มันวิ่งไปบังกล้องมันหยุดอยู่เล็กเดียว
อ่าเรียบร้อย โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หมัดด้วยให้หมัดไปก่อนทุกคน
อย่าทุบเลย
สบายละเฮ